ผมชวนคุยต่อวันนี้ภาพการแถลงข่าวการเซ็นยอมรับเงื่อนไข5เงื่อนไขของพรรคประชาชนมีบุคคลท่านนี้อยู่ใกล้ๆคุณอนุทินด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้อ่านความคิดของคนนี้นะแล้วก็ของคุณทักษิณนะนี่คือนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะทั้งคุณทักษิณทั้งคุณธรรมนัสนะครับนี่คือภาพการแถลงข่าวนะครับคุณผู้ชมอยู่บนหน้าจอนะเห็นไหมฮะเน็กไทสีเขียวเน็กไทสีเขียวนะเน็กไทสีเขียวเดิมทีเนี่ยคิดว่าอยู่กับคุณทักษิณนะครับอยู่กับพี่ทักษิณแต่ทำไม ตอนหลังจากที่คุณแพทองธารพ้นตำแหน่งไม่เห็นแกเลยนะแล้ววันนี้ตัวจริงมาโผล่อยู่ขวามือคุณอนุทินนะเอาอ่านแบบนี้ก่อนทำไมคุณธรรมนัส หักคุณทักษิณได้การอ่านทางการเมืองตอนนี้คืออะไรฮะ
คุณธรรมนัสจริงๆไม่ได้อยู่คุณทักษิณนะอยู่กับคุณแดง
อ๋อเหรอครับ
น้องสาวคุณทักษิณ
ครับ
นะครับ แล้วก็คุณธรรมนัสก็อยู่ไปตามที่ตามทางต่างๆทางการเมืองนั่นแหละเป็นการเมืองแบบ
ครับ
ตรงไหนที่มีโอกาสที่จะเป็นรัฐบาลท่านก็ไปอยู่ก็เป็นเรื่องปกตินะอันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสกับมัน
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่ามันเป็นข่าวว่าคุณทักษิณน้อยอกน้อยใจใช่ไหมก็แค่นั้นเองแต่จริงๆเนี่ยเขาอยู่คุณแดง
อ๋อ ครับ ไม่ได้อยู่กับคุณทักษิณโดยตรง
ใช่
ครับ
มันก็โดยแล้วหลายๆเรื่องที่ผ่านมาหลายสิบปีที่ผ่านมาก็มักจะเห็นเรื่องแบบนี้เสมอ
นี่ผมอ่านข่าวนะครับคุณผู้ชมคุณทักษิณเนี่ย น่าจะน้อยใจจริงๆนะเพราะว่าในวงประชุมของสสพรรคเพื่อไทยเมื่อวานเนี่ย
อืม
คุณวิสุทธิ์ชัยอรุณให้สัมภาษณ์คุณสรยุทธ์ไว้เมื่อเช้าว่าคุณทักษิณเอ่ยคำว่าขอโทษนะ
อืมอืม
ขอโทษในที่ประชุมคุณวิสุทธิ์บอกว่า มีรายงานบอกว่าไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะขอโทษที่ไว้ใจคนผิดพี่ขอโทษนะครับพูดกับบรรดาแกนนำแบบนี้นะ
อืม อืม
วันนี้มาให้กำลังใจขอโทษที่ไว้ใจคนผิดมากๆแม้ว่าไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นคุณธรรมนัสแต่ในที่ประชุมของแกนนำก็เข้าใจว่าคือคุณธรรมนัสวันนี้คุณธรรมนัสให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมบอกว่าการย้ายขั้วออกมาเนี่ยพูดไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่ได้อยากจำแต่ไม่ลืมบุญคุณหลังจากที่คุณทักษิณออกมาบอกว่า รู้สึก เสียใจผิดหวังที่ไว้ใจคนผิดไม่อยากจำแต่ไม่ลืมบุญคุณ
ก็เป็นปกติ
ครับครับ
เป็นภาษาทางการเมือง
ไม่ต้องอ่านอะไรมากคือหมายความว่าก็ย้ายมานั่นแหละถูกไหมก็ดูว่าพรรคเพื่อไทยน่าจะไปไม่ได้
แต่ก็ ไปไม่ได้ละแต่ว่าส่วนตัวยังดีกับคุณทักษิณก็แค่นั้นเอง
ครับโอ้โหน่าสนใจนะครับคุณผู้ชมว่าจะไปทางไหนยังไงเข้าใจ
อันนี้พูดอีกทีนะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นลูกน้องถ้าถือเป็นลูกน้องนะก็ท่านอาจจะใช้คำเก่าก็ได้มันจบแล้วครับนาย
ครับ ถ้าเป็นกองทัพอ่ะคือหมายความว่านี่ระดับแม่ทัพเหมือนกันนะครับ
ก็อีกรอบหนึ่ง
ครับ
<laughs> อีกรอบหนึ่ง
รอบสองเหรอ
เป็นเรื่องที่ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเป็นอาจจะเป็นข้อกรรมของท่านก็ได้ของท่านทักษิณนะ
ครับ
ก็บางทีจังหวะที่ท่านตัดสินใจบางเรื่องเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเหตุอันไม่อยากสาวเพราะเดี๋ยวจะหาว่าไปโจมตีผมไม่ค่อยชอบโจมตีพรรคการเมือง
ครับ ครับ
หรือว่าผู้นำอะไรต่างๆแต่ว่าโดยพื้นฐานเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าท่านเป็นการตัดสินใจของท่านที่
ครับ
ผิดพลาดตั้งแต่แรกก็ได้ คือถ้าจะจำคำตั้งแต่วันที่มีการเลือกตั้งใหม่ๆเนี่ยท่านมีความรู้สึกว่าพรรคประชาชนนี่คือศัตรู
ครับ
นะแล้วท่านก็เดินเกมอะไรต่างๆมากมาย เยอะแยะหมดจนกระทั่ง ไอ้ที่มันเกิดเหตุทั้งหมดเนี่ยมันลงที่นางแบกนายแบกทั้งหลาย
ครับ อือหือ
แล้วก็เกิดกระแสในการที่โจมตีแบบไม่ได้สนใจอะไรเลยแม้ว่าเราเกิดสงครามกับกัมพูชาเนี่ยคุณเอาเวลาที่จะ ไปฟาดฮุนเซนเนี่ยมาฟาดกันเองเนี่ย มันทำให้คนอื่นละอา
ครับ
อันนี้คือความจริงและสุดท้ายเนี่ยกระแสของพวก voter ทั้งหลายในพรรคประชาชนเนี่ยมันก็มาอย่างเงี้ย
ครับ
เราจะทำยังไง
อืม
อันนี้หมายความว่ากระแสความรู้สึกของคนน่ะคุณไปเรียกความรู้สึกคนไม่ได้หรอก
ครับ
อะไรที่จริงก็จริงอะไรไม่จริงก็ไม่จริงแต่พอนางแบกเนี่ยบางทีเขาแบกไปแบบมีเหตุผลแปลกๆเยอะเกินไปจนคนรับไม่ได้อ่ะเขาก็สวิงไปอีกฝ่าย
ครับ
เรียกภาษาโบราณคือผลักศัตรูเป็นมิตรผลักมิตรเป็นศัตรู
ครับ
ไม่ได้เอาศัตรูมาเป็นมิตรคุณผลักมิตรเป็นศัตรูก็เลยเสร็จเลย
โอ้โห โอ้โห
หมด
อ่ะคุณผู้ชมครับคิดเห็นกันยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับเรามีโพลเหมือนกันนะผมตั้งโพลไว้ในรายการนะครับบอกว่าคุณอนุทินจะได้เป็นนายกคนที่32หรือเปล่า ผมจะถามแบบนี้มีปัจจัยที่จะไม่ได้เป็นไหมครับ
ไม่มี มันจบแล้ว
ครับ
คือตอนนี้พรรคประชาชนเนี่ยเขาเป็นตัวเขาเรียกว่ามีคนพยายามจะทำอันนี้อันนึงเป็นตัวเลือกที่5ก็ได้นะ
ครับ
ก็คือการเป็นคนนอกเลยหลังจากที่กลไกทางการเมืองมันติดล็อกอะ
ครับ
แล้วไปไม่ได้ก็หวังว่าจะมีคนนอกเข้ามาอันนี้ก็ยิ่งกว่าอัศวินขี่ม้าขาวอีก
อืม
อาจจะขับจรวดมาเลยก็ได้
<laughs>
นั่นอีกเรื่องนึงนะก็พยายามสร้างสถานการณ์แต่ว่าพรรคประชาชนเนี่ยเขาไม่ทำอย่างนั้นเขาไม่ทำให้เป็นศึกสามเศร้าเขายอมที่จะโดนด่าเรื่องนี้ว่าไปเลือกพรรคใดพรรคหนึ่งคือไปทางพรรคใดพรรคหนึ่งคุณโดนด่าอยู่แล้ว
ครับ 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 ครับ
แต่คุณเลือกในทางที่ว่าเปลี่ยนหม้อต้มซะหน่อยแล้วก็มีเงื่อนไขในการที่ทำให้โอกาสที่จะโดนต้มอีกครั้งเนี่ยลดลงไปเพราะว่ามันเป็นเสียงพรรคข้างน้อยไง
ครับ
ใช่ไหมเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยโอกาสที่เขาจะควบคุมบ้างก็มีแค่ว่าดูใจกันบ้าง
อืม ครับ
แต่โอกาสที่จะโดนต้มมันลดลง
อืม
ไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันก็คือการที่ สกัด
ครับ
จรวดนะอัศวินขี่จรวดมา
ครับ
อาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ได้
อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้
เป็นมนุษย์ต่างดาว
ถ้าสมมตินะฮะคุณผู้ชม คิดเห็นกันยังไงนะครับใช้ช่วงเวลานี้แวะทักทายคุณผู้ชมก่อนนะครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับรู้สึกยังไงผมพยายามจะดูประมวลนะหลากหลายนะผมดูในช่องทางคอมเมนต์ทั้งในสำนักข่าวทูเดย์นะครับ
ส่วนใหญ่ที่เขาเห็นตรงข้ามว่ายังไงบ้างเพื่อจะได้อธิบาย
ตรงข้ามกับความเห็นของพรรคประชา
กับความคิดของประชาชนใช่แต่ไม่ใช่ในแบกนางแบกนะอันนั้นฟังไม่ได้อยู่แล้ว
ความคิดของพรรคประชาชน ครับผมพยายามจะเรียบเรียงคือเขากลัวว่าภูมิใจไทยจะไม่ทำตามสัญญาแค่นั้นเองครับ
ก็
แล้วการยกอำนาจทั้งหมดให้นะเก้าอี้รัฐมนตรี10 บวกนะจะไปทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะในกระทรวงต่างๆเช่นนะผมยกตัวอย่างก็ได้นะครับที่ผมไปเห็นมานะครับเช่นถ้าสมมุติว่าคุณสุชาติชมกลิ่นซึ่งร่วมรัฐบาลกับคุณอนุทินกลับไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสิ่งที่คุณไอซ์รัชนกสิ่งที่คุณเนมสหัสวัตรตรวจสอบตึกสกายนาย
ก็ไม่เป็นไร
ตรวจสอบสวัสดิการอะไรต่างๆอืม
เดี๋ยว ก็ตรวจสอบต่อไม่เป็นไรเลยเรื่องปกติ
ครับ อืม
เพราะถึงยังไงก็ตามนี่พูดอย่างตรงไปตรงมานะ
ครับ อืม
สมมติว่าเพื่อไทยมานะบางทีรัฐมนตรีเก่าๆเหล่านี้ก็จะไหลกลับไปเพื่อไทยอยู่ดี
โอ้
คุณไม่ต้องไปห่วงเขาหรอก
ไม่ต่างกันถูกไหม
ไม่ต่างกันหรอก
อา
อันเดียวกันเลย
ครับ
นั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือต้องการจะเคลียร์ให้หมดว่าหม้อต้มสองต้มเนี่ยก็คือต้มกันไป
อืม ครับ
ส่วนเราเนี่ยไม่ใช่ไม่เกี่ยว
อืม
ถ้าประชาชนไม่อยากต้มไหมเมื่อมาเลือกพรรคประชาชน
ครับ
ที่จะไม่ไปเกี่ยวข้องดังนั้นเนี่ยรัฐมนตรีมีความเสี่ยงอย่าไปยุ่งกับเขาเลยออกมาเลย
อืม ครับเออ
แล้ว4 เดือนคุณทำอะไรไม่ได้แต่สมมุติว่าโอ้คุณจะหักหลังคุณจะอยู่เกิน4 เดือน
ครับ
คุณก็ต้องใช้ เขาเรียกอะไรกำลังเยอะแยะไปหมดที่จะไปเอามาจากพรรคเพื่อไทย
อืม อืม
ซึ่งเพื่อไทยต้องมายอมต้องยื้อกันสุดฤทธิ์ใช่ไหม
ครับ
ดังนั้นคุณจะต้องใช้กำลังเยอะก็เรื่องคุณไง
อืม อืม
เราก็นั่งตีขิมไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเวลา
ครับมีคนถามมาต่อนะครับคุณผู้ชมพิมพ์เข้ามาเรื่อยๆนะถ้าคิดเห็นไม่ตรงเนี่ยยิ่งดีผมจะได้สอบถามนะครับจะได้อธิบายความกันนะว่าทำไมพรรคประชาชนเลือกแบบนี้
ใช่ใช่ เอาประเภทที่ไม่เหมือนนะตรงข้ามยกเว้นด่าไม่เอา
ครับ อ่ะ ครับมีแฟนรายการถามว่า เป็นการดีลกันแล้วหรือเปล่ากับ4สสของพรรคประชาชนที่
44ใช่ไหม
44สสของพรรคประชาชนที่จะถูกวินิจฉัยถูกตัดสินโดยปปช.เพราะบางคนก็เชื่อมโยงว่าสีน้ำเงินคุมองค์กรอิสระอะไรแบบนี้ฮะ
ไม่ได้สนใจหรอกครับเพราะว่าเรารอเลือกตั้งอย่างเดียว
ครับ
ถึง44ไปก็อีก100มา
อืม
ไม่มีปัญหา
อืม
เพราะพรรคประชาชนเป็นการเดินของคนธรรมดาเป็นการเดินของอุดมการณ์เป็นใครก็ได้
ครับ
ดังนั้นที่มีหลายคนบอกว่าอ๋อคุณเท้งนี่ทำไมจะสู้ธนาธรได้เลยอะไรเงี้ยอย่าไปคิดอย่างนั้น
ครับ
ขอให้คิดว่านี่เป็นการเดินของบุคคลธรรมดาทุกคน
ครับ
ทุกคนเท่าเทียมกันและเดินไปด้วยความตั้งใจจะทำอะไรให้ประเทศชาติขอแค่คุณไม่ทุจริตคุณไม่ซื้อเสียงประเทศก็เปลี่ยนแบบพลิกหน้ามือไปหลังมือแล้ว
อืม อืม ครับ ดีลกันจริงๆไหมพอรู้รับรู้รับทราบ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องดีล
ไม่มีดีล
อืม
ไม่รู้จะดีลไปทำไม
ครับ อ่ะ
อันนี้มันปล่อยมาจากฝั่งนู้นบอกว่าคุณไปตรงนู้นเพราะคุณ อะไรคุณไปคบคนไม่ดีใช่ไหม
อืม
คุณจะได้เป็นคนไม่ดีไปด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมไม่ดีคุณก็ต้องไม่ดีด้วยอะไรก็ไปเรื่อย
ครับอ่ะเขากระโดงถ้าคุณอนุทินและพรรคพวกพรรคร่วมต่างๆไปดูแลกระทรวงมหาดไทยแล้วต่างๆเนี่ยเขากระโดงจะหยุดจะเงียบจะหายจะจมไปไหมครับ
อันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องของคดีความนั่นแหละ
ครับ
ผมเชื่อว่าทางคนที่เดินงานด้านคดีความก็ว่ากันไป แล้วก็ยังไม่ลงตัวนะว่าคนที่ซื้อมาเนี่ยได้มาโดยชอบหรือไม่ถ้าได้มาโดยชอบต้องจ่ายตังค์เยอะ
ครับ อือฮึ
อะไรอีกเรื่องหนึ่งก็ ดูมหาดไทยกรมที่ดินก็เหนื่อยหน่อย
ครับ
แต่ผมว่าถ้าเกิดสมมติว่าอธิบดีกรมที่ดินมาแล้วก็ไม่ดำเนินการ ให้ตรงไปตรงมาเนี่ยก็โดนร้องอยู่ดี
อืม
ผมว่าไม่ค่อยซีเรียสอะไร
ครับ
แต่มันจะมีเรื่องของ DSI แค่นั้นเอง
อืม
พอ DSI เนี่ยมันจะเป็นคดีเป็นการเริ่มต้นเฉยๆมันจะโดนทำให้เจือจางไปในสมัย
ครับ
หลังของคุณยิ่งลักษณ์ได้จำป่ะจำได้ป่ะสมัยคสช.สมัยแรก
ครับ ครับ อืม
จนอธิบดีดีเอสไอโดนคดีความไปเลย
ครับ
มันก็เป็นไปได้
คุณทาริศไหมตอนนั้น
ใช่คุณธาริศเป็นไปได้แต่เรื่องนี้ไม่ได้บอกว่าอะไรดีไม่ดีนะเรื่องนี้มันเป็นไปได้
ครับ ครับ
แล้วมันจะมีการกวาดล้างกันอีกรอบมันเรื่องธรรมดา
อ๋อ ครับคุณผู้ชมพิมพ์มาอีกนะครับผมสนุกมากกับการเอาความเห็นที่ต่างมาแลกเปลี่ยนบนโต๊ะนี้นะครับแล้วก็ร่วมโหวตไปกับเราตอนนี้ 2,000 กว่าโหวตแล้วเราสามารถดูได้ก่อนคร่าวๆไหมยังไม่ต้องหยุดโหวตก็ได้
ก็ได้ดูเล่นๆ
ดูเล่นๆก่อนก็ได้ดูได้ไหมทีมงานอาจจะส่งสัญญาณมาหน่อยว่าคุณอนุทินจะได้เป็นนายกคนที่32หรือไม่
โอ้
ดูอุ้ยโอ้โห
50-50นะ
50-50
ดีสนุกดี
อ้าว 2,095 โหวต 50-50 นะครับคุณผู้ชมโอ้โห
พอดีเป๊ะเลย
ตื่นเต้นมากนะครับ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ก็ดูต่อไป
โอ้โห
เพราะมันมีโอกาสที่จะแทรกซ้อนพลเอกประยุทธ์จะมาไหมอะไรอีกเรื่องคือชัยเกษมไม่ตัดแล้วตัดเรียบร้อยแล้วเหลือแต่พลเอกประยุทธ์
ครับ ตัดเลยใช่ไหม ครับ โอ้โหคุณผู้ชมเราเหมือนจะมีหลายปัจจัยที่รู้สึกว่า
ก็น่าสนใจ
เหมือนพรรคประชาชนโหวตให้แล้วเนี่ยแต่ก็จะโหวตให้แล้วเนี่ยแต่มีปัจจัยทางการเมืองอื่นๆนะ
เป็นไปได้ก็คือก่อนที่จะไปลงคะแนน จนถึงวันที่ลงมติอ่ะ วันที่5ใช่ไหม วันที่5ป่ะวันศุกร์ใช่ป่ะ
พรรคประชาชนต้องการให้เป็นวันที่5แต่ผมพาไปดูเอกสารล่าสุดเขามีการประชุมวิปกันนะครับเอกสารล่าสุดเนี่ยพยายามจะขอเปิดประชุมเพื่อโหวตนายกแต่เข้าใจว่าคุยกัน1ชั่วโมงครึ่งคุยกันไม่จบเดี๋ยวจะคุยกันช่วงบ่าย3 โมงอีกครั้ง
อ๋อเป็นไปได้เพราะว่าท่านประธานวันนอร์ท่านก็เอ็นเอียงไปทางพรรคเพื่อไทยนะ
อือฮึ
ธรรมดาไม่เป็นไรหรอก
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นสิทธิ์ของท่าน แต่ว่าถ้าเร็วหน่อยก็ดีแต่ว่าทางนี้ต้องการดึงให้ช้าเพื่อจะได้ขอความเปลี่ยนแปลง
ครับ
ขอสิ่งที่ไม่คาดฝันหรือว่าจะมีโทรศัพท์มีอะไรก็แล้วแต่ใครจะโทรศัพท์ได้ไวกว่ากัน
อืม ครับ อืม อ่ะคุณผู้ชมดูภาพเอกสารนี้นะครับ พรรคภูมิใจไทยยื่นบรรจุในการเลือกนายกต่อประธานสภาหลังจากที่คุณอนุทินประกาศตั้งรัฐบาลนะครับนี่คือเอกสารนะครับคุณชัยชนกชิดชอบนะครับนำกรรมการบริหารพรรค ของพรรคภูมิใจไทยเซ็นลายมือชื่อนะครับเพื่อขอบรรจุวาระการเลือกนายกนะครับต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งในวันนี้นะครับบ่าย 3 โมงจะมีการประชุมวิปกันอีกครั้ง เราไปดูเกมในสภานะคือหมายความว่าก็ไม่ง่ายที่จะเปิดสภาผู้โหวตนายกถ้าพูดกันตรงๆถูกไหมครับ
ครับ ครับ ใช่
เพราะฝั่งพรรคประชาชาติเนี่ยคือเครือข่ายของพรรคเพื่อไทย
ใช่
ถ้ารู้ว่าเพื่อไทยไม่ได้เปรียบเนี่ยยังไงยังไง
ขอดึงมาหน่อย
ก็ดึงไว้ก่อน
เผื่อมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ก็ไม่มีปัญหาเป็นไปได้ก็อยู่ที่ว่าทางภูมิใจไทยจะมีความเข้มแข็งขนาดไหนและพรรคประชาชนก็ยืนอยู่แค่นี้
โอ้โห อืม อืม
เขาไม่ไปทางอื่นหรอก
ครับ
แล้วก็ปัญหาก็คือคงไม่สวิงไปทางพรรคเพื่อไทย
ครับ
นอกเสียจากว่าจะพรรคเพื่อไทยจะยอมถอยมา
อืม
เอาพลเอกประยุทธ์มาแล้วก็ดึงภูมิใจไทยเนี่ยมาร่วมรัฐบาล
ครับ
เอาพลเอกประยุทธ์มาขอแล้วเพื่อไทยยังขอ
อืม
กระทรวงใดกระทรวงหนึ่งระหว่างเพื่อ อะไรนะมหาดไทยกับทางสาธารณสุข
ครับ
อาจจะแบ่งกันอะไรก็แล้วแต่
โอ้โห
แล้วพรรคประชาชนก็เป็นฝ่ายค้านอยู่พรรคเดียวเหมือนเดิมซึ่งก็ดี
ครับ
ชอบ
ครับงั้นเก่งถามเสนงแบบนี้ผมดูในคอมเมนต์เนี่ยแฟนรายการน่าจะหมดคำถามแล้วถ้าถามจริงๆลงไปในใจลึกๆนะ มีช่องว่างตรงไหนไหมที่รู้สึกว่าเฮ้ย ภูมิใจไทยจะเบี้ยวเรารู้สึกว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด
ผมมองอย่างนี้นะ
ครับ
คือถ้าเพื่อไทยเนี่ยเหมือนเป็นพ่อค้านะ
ครับ
ทางภูมิใจไทยเนี่ยเหมือนเป็นนักเลง
อือฮึ
คุณจะคบนักเลงหรือจะคบพ่อค้า
อือฮึ
พ่อค้าเนี่ยมีโอกาสเมื่อคุณหมดประโยชน์เนี่ยคุณอาจจะโดนทิ้งได้
ครับ
แต่นักเลงเนี่ย คำไหนคำนั้นผมยังเชื่อตรงนี้อยู่
รอดูนะ ที่เราวิเคราะห์กันนะครับคุณผู้ชมคือเราวิเคราะห์จากสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วแต่เกิดขึ้นในข้างหน้าอีก4 เดือนเนี่ยนี่รอดู
แล้วแต่ เราต้องดูแต่ว่าโดยพื้นฐานเนี่ยถ้าถามว่าความเชื่อใจระหว่างสองฝ่ายพร้อมๆกันเนี่ย เราเชื่อนักเลงมากกว่าที่จะเชื่อพ่อค้า
ครับ วันนี้สีส้มเชื่อนักเลงก็คือภูมิใจไทยมากกว่าพ่อค้าคือสีแดง
ใช่
เดี๋ยวผมจะหยิบคำพูดตรงนี้ตัดไปเป็นคลิป <laughs> ค่ะรับทัวร์เพราะว่าต้องมีความเห็นจากฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งอะเนาะ
สนุกน่าจะสนุก ไม่มีปัญหาหรอก
ครับ
ทัวร์มาลงตามสบาย
เหมือนสีส้มเนี่ยรับจบทุกเรื่องนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยนะไม่ได้เกี่ยวกับพรรคส้มเลยนะเขาก็บอกไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยนั่งอยู่เฉย
ครับ ภาษาวัยรุ่นนะไม่เกี่ยวกับกูเลย ครับบางคนบอกแบบนั้น รับจบหมด
รับจบหมด
แต่เจ็บมากเจ็บน้อยก็ต้องแลกกันไป
แต่สิ่งที่เขาทำคืออะไรคือเขาผ่าทางตันไม่ให้มันมีการชะงักไงถ้าชะงักแล้วมันจะกลายเป็นไหลไปทางขั้นต้นกับพลเอกประยุทธ์ขั้นต่อมาก็คือมนุษย์ต่างดาวขี่จรวดมา
ครับ โอ้โหมีมากกว่าพลเอกประยุทธ์อีกเหรอ
ใช่
เสนงต้องเล่าในรายการนะคือช่องทางไหนได้มาตรา5อะไรอย่างนี้เหรอ
อันนั้นอาจจะเลยไปกว่านั้นด้วย
โอ้
แล้วแต่คือไปไม่ได้ไง
ครับ
ไปไม่ได้แสดงรัฐธรรมนูญนี้ใช้ไม่ได้เสียเวลาฉีกเลยหมดเรื่อง ไม่จะยาก
โอ้ ไปทางนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่
ฉีกเลยนะ
นั่นก็คือคุณต้องสร้างสถานการณ์ก่อนในการจะฉีกรัฐธรรมนูญทุกครั้งคุณต้องสร้างสถานการณ์ก่อนม็อบชนม็อบนู่นนี่นั่นอะไรไปเรื่อย
ครับ ครับ
อันนี้กับการเมืองไปไม่ได้ไม่สามารถจะตั้งนายกได้ใช้เวลานานเกินไปก็วานไป
ครับ
ซึ่งในต่างประเทศเขาไม่ตั้งเขาตั้งไว้เป็น 6-7 เดือนก็ยังอยู่ได้เลยนะ
ครับ
ประเทศไทยนี่อยู่สักเดือนคงจะช็อกแล้วจะต้องรีบฉีก
ครับ อ๋อเราไปดูนักเลงสีน้ำเงินไหมเขาโพสต์ไว้ในพรรคภูมิใจไทยนะคือตัวเลข32ใหญ่ๆเลยนะผมดูนี่นะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลแคนดิเดตนายกคนที่32ประวัติพร้อมนะนักเลงคนนี้นะ <laughs> คือในมุมมองของเซโนโอ้โหคือพร้อมมากๆนะดูพรรคภูมิใจไทยน่าจะทำเตรียมไว้
แล้ว
น่าทำเตรียมไว้
คือเรื่องการตั้งรัฐบาลเนี่ยในส่วนตัวผมก็เฉยๆนะเพราะว่าจริงๆแล้วพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็ต้องเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้วส่วนผมดูเรื่องเดียวอ่ะ
ครับ
คือเรื่องกัมพูชาว่าคุณจะมาเดินเกมแบบไหน
ครับ
ถ้าคุณเดินเกมลักษณะที่ว่าเป็น one voice ได้แล้วคุณกับทหารเนี่ยพูดคำเดียวกันไม่ใช่ต่างคนต่างพูด
ครับ
แล้วก็เดินเกมด้านไอ้ปฏิบัติการข่าวสารนอกประเทศได้เป็นผลสำเร็จเนี่ยผมถือว่าโอเค
อือฮึ ครับ ถ้าหมายความแบบนี้ถ้าเทียบกันเนี่ยถ้าเก่งฟังเสนงแบบนี้นะ คุณอนุทินจะทำงานในเรื่องของชายแดนดีกว่าคุณชัยเกษมแบบนั้นเหรอฮะ
ผมไม่รู้ไง
ครับ
ผมฝากไว้ว่าคุณทำให้ดีนะไม่ดีก็ต้องผมก็วิจารณ์เหมือนเดิม
อืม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 
แต่หลักการคือเป็นอย่างนี้คุณจะต้องทำให้เป็นเอกภาพ
ครับ
คุณจะต้องไปจัดการฮุนเซนที่ภายนอกให้ได้นะครับก็คือเรื่องของการบีบเรื่อง
อืม
หลายเรื่องอ่ะรวมทั้งเรื่องของการศาลอาญาระหว่างประเทศในเรื่องของไอ้ สมาชิกถาวรคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเนี่ยคุณต้องไปล็อบบี้ไปต่างๆคุณต้องแสดงผลงานตรงนั้นออกมา
ครับ อืม
เพื่อให้มั่นใจว่าประเทศไทยนี้ปลอดภัย
ครับ
ถ้าประเทศไทยปลอดภัยปั๊บเป็นผลงานคุณเลยเพราะเวลาชาติ 3-4 เดือนมันเร็วมากคุณเป็นล็อบบี้แล้วคุณทำให้ดูให้ดีได้ปั๊บเนี่ยคุณจบงาน
อืม ครับ ผมถามเสนงต่อนะ ไม่กลัวภูมิใจไทยขี่ส้มใช่ไหมคือคุณอนุทินเนี่ยไม่เคยเป็นรองในทางการเมืองสักเท่าไหร่นะ
มันคนละตลาดผมก็พูดตั้งแต่เพื่อไทยแล้วผมก็ไม่เข้าใจคุณมายุ่งอะไรกับส้มมัน
อืม
คนละตลาด
ครับ
ลูกค้าคุณคนละพวกคุณก็ไปอยู่ในลูกค้าของคุณ
ครับ
แต่พอคุณข้ามมาปั๊บเนี่ยคุณจะเริ่มแกว่งแบบเพื่อไทยอ่ะ
อืม
พอคุณทำอะไรหลายอย่างแล้วมันทำไม่ได้แล้วมันกลายเป็นขัดตัวเองไปไงมันก็เลยมีปัญหาของเพื่อไทยถ้าภูมิใจไทยจะทำแบบเดิมก็จะเกิดปัญหาแบบเดียวกัน
ครับ ครับ
คุณอาจจะมีคนรุ่นใหม่มีนู่นมีนี่โอเคอ่ะแต่ว่า DNA มันไม่ได้มันก็ลำบากคุณสู้คุณไป เหมือนกับคุณมีสินค้าดีในมือคุณเล่นสินค้าคุณให้มันเข้มแข็งสิ
ครับ
แล้วค่อยไปเก็บกวาดไอ้สินค้าที่อ่อนแต่นี่ปรากฏว่าคุณมาเล่นของที่อ่อนของคุณสู้ของแข็งคนอื่นน่ะมันลำบาก
ครับ ครับ
ผมเชื่อคุณอนุทินไม่ได้เข้าใจผิดอย่างนั้นหรอกท่านก็เล่นเกมของท่านน่ะ
ครับ
เราจะเห็นว่าเรื่องของไอ้ <laughs> เอาเรื่องเลือกสวอะไรกันนั่นแหละมันก็เป็นลักษณะที่เขาถนัดนั่นแหละ
อืม ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเสโหน่งจะอยู่กับเราถึงช่วงสักประมาณบ่ายโมงนิดๆนะครับไม่เกินบ่ายโมงสักบ่ายโมง10 นาทีนะครับแล้วก็จะสลับสับเปลี่ยนกับแขกรับเชิญอีกมากหน้าหลายตามาในรายการนะครับผมพาไปดูโปสเตอร์แผ่นนี้เนาะผมอ่านแบบไวๆนะ มีประวัติการทำงานนะครับว่าเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับเป็นรองนายกนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยควบรองนายกนะครับแนวคิดทางการเมืองนะครับสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นมีตัวหนาด้วยนะโดยยึดความถูกต้องตามกฎหมายที่กำหนดนะครับพลังของทุกวัยคือหัวใจของการขับเคลื่อนประเทศ แนวคิดสำคัญคือลดอำนาจรัฐเพื่อปากท้องพี่น้องประชาชน ยึดมั่นการทำงานด้วยแนวทาง พูดแล้วทำตัวหนาเลยนะโอ้โห เนี่ยพูดนี่ก็เป็นสโลแกนของพรรคภูมิใจไทย
อันนี้ก็ข้อดีอย่าง
ครับ
เมื่อคุณพูดตาม MOU แล้วคุณทำตามนั้น อัน
มัดเหมือนกันนะถ้าไม่ทำ
ใช่
พูดแล้วทำถ้าไม่ทำจะเป็นนักเลงแบบไหนภาษาเขาเรียกเนี่ย
ทำไมทำก็แสดงว่าคุณไม่ได้เรื่อง มัน แหมพูดออกอากาศไม่ดีเรียกว่าเป็นเหมือนนกกระจอกอะไรกัน
นักเลงนกกระจอกถ้าไม่ทำ <laughs> ครับประสบการณ์ทางด้านธุรกิจนะครับใส่ไว้ในประวัติบอกว่าประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ยังเป็นนักบินจิตอาสาหัวใจติดปีกนะครับหลายคนก็เคยเห็น
อันนี้คือ เอาอะไรนะเอาอวัยวะนะหัวใจอ่ะหัวใจไปปลูกถ่าย
ครับ บินไปเอง
บินไปเองขับไปเองอะไรก็เห็นท่านบ่อยๆ
ครับ ครับครับ นี่นะครับคุณผู้ชมยึดมั่นในระบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขสนับสนุนแนวคิด นิรโทษกรรมสู่การปองดองแล้วก็มีประวัติ มายาวเหมือนกันนะครับก็นี่คือแคนดิเดตนายกจากพรรคภูมิใจไทยจะได้เป็น นายกคนที่32หรือไม่นะครับผมเชื่อว่า
ถ้าดูตามที่เสนอมาเนี่ยแสดงมีไม่กี่เรื่องแสดงว่า
ครับ
ไม่ได้ตั้งเป้าที่จะทำอะไรมากมาย
อืม
ทำเรื่องใหญ่ๆไม่กี่เรื่องเองซึ่งดี
ครับ อืม
แสดงไม่ตั้งใจจะอยู่นาน
ครับครับคำถามท้ายๆครับเสธโหน่งสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชาเนาะ คะแนนเสียงของความนิยมของทหารจะไหลไปตรงไหนตอนนี้
คือถ้าเป็นพรรคการเมืองมาแล้วก็คุณทำเป็นวันไว้ได้ก็คือคุณมาคุณต้อง บอกทหารมาอยู่ในกรอบเดียวกันกับทางการเมืองเพราะว่าอำนาจทั้งหมดที่คุณใช้เนี่ยมันมาจากสภาความแห่งชาติอยู่แล้ว
ครับ
มันไปทางอื่นไม่ได้หรอก
ครับ
แต่นี้เวลาให้สัมภาษณ์อะไรต่างๆเนี่ย ในรัฐบาลที่แล้วเนี่ยก็บังเอิญทหารก็มีข้อมูลแน่นกว่าไง
ครับ
แล้วทางรัฐบาลก็ไม่ปรารถนาที่จะไปยุ่ง
อืม
ทีนี้ผมก็เลยเสนอนะว่ามาอยู่ด้วยกันจะทำอะไรก็คุยกันยกตัวอย่างเลยนะที่เป็นรูปธรรมเลย
ครับ
คือเรื่องของการประชุมเรื่อง GBC ครั้งแรกเนี่ยที่หยุดยิง6ชั่วโมงอะ ไอ้ตรงเนี้ยนะคือถ้าคุยกับทหารสักหน่อยทหารก็จะคำนวณได้ว่าคุณจะต้องหยุดยิงภายในกี่ชั่วโมง
ครับ
อันนี้ฝ่ายการเมืองไปตกลงใจกันเองเห็นไหมนั่นก็แปลว่าคุณไม่คุยกัน
อือฮึ อืม
หรือไอ้เรื่องที่บอกว่าอะไรนะเรื่องของไส้ศึกเกิดจากฝ่ายการเมืองไปหยุดทหาร
ครับ
คือการเมืองกับทหารจริงๆต้องคุยกันเดี๋ยวนั้นผมยกตัวอย่างบ่อยๆเรื่องของสมัยอยุธยาเนี่ย
ครับ อืม
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยตอนนั้นพระราชมนูอยู่ข้างหน้าลบอยู่ข้างหน้า ท่านสั่งให้ถอย
ครับ
พระราชมนูไม่ถอยเพราะว่าลบชนะอยู่ให้ถอยทำไม
อืม
ก็เลยส่งสารไปบอกว่าถ้าคราวนี้ไม่ถอยตัดหัวมาพระราชนูตกใจถอยทัพเลย
ครับ อือฮึ
พอถอยทัพมามันดูความไม่เป็นระเบียบ
ครับ
ทหารพม่าก็ลุยมา
อืม
ปรากฏว่าข้างหลังพระนเรศวรทำอะไรรู้ไหมครับก็คือ
ครับ
ทำการเขาเรียกว่าซุ่มโจมตีบีบทั้งสองฝ่าย
อือฮึ
และเรียกว่าแหลกเรียกว่าอะไรทำลายได้หมดอะทางกองทัพพม่าเลย
ครับ อืม
แต่ถ้าพระราชมนูลบมันจะลบเฉพาะไอ้กองทัพหน้า
ครับ
แต่ถ้าให้ ปล่อยไหลเข้ามาเนี่ยชนะทั้งกองทัพเลย
อืม อืม
นั่นหมายความว่าข้างหน้าคือทหาร
ครับ
ข้างหลังคือรัฐบาลเนี่ยต้องคุยกัน
ครับ
ต้องไปน้ำหนึ่งอันเดียวกันมันถึงจะจังหวะจะได้จังหวะนี้ให้ถอย
ครับ
ผมถึงบอกว่าฝ่ายเมืองบอกให้ถอยไม่ผิดนะแต่ต้องถูกจังหวะ
อืม
ทหารบุกก็ไม่ผิดแต่ต้องถูกจังหวะทั้งคู่
อืม ครับ
มันถึงจะชนะ
แล้วในสมรภูมิแบบนี้นะคะแนนเสียงที่ประชาชนก็จะรู้สึกว่าทหารเป็นกระแสสูงเนี่ยจะไหลไปที่พรรคการเมืองไหนได้ไหมครับ
ไม่ พอเป็นเรื่องการเมืองก็คือการเมืองผมว่าป
แยกกันเลยเนาะ
ระชาชนคือคราวที่แล้วไม่รู้จะพึ่งใคร
ครับ
เขาอยากจะพึ่งพรรคการเมืองแต่คุณพึ่งไม่ได้ก็ต้องพึ่งทหาร
ครับ
ไม่มีอะไรนอกจากนั้นแต่เวลาคุณสังเกตสิเวลาที่จะมีพวกคลั่งอ่ะ
ครับ
คลั่งชาติเนี่ยนะ
อืม
โดนเบรกจากทุกฝ่าย
ครับ
ดังนั้นประชาชนคนไทยมีวุฒิภาวะพอผมว่ามีวุฒิภาวะเยอะด้วย
เออ
แต่ว่าจะไปช่วยทหารก็ไปช่วยเลยผมก็สนับสนุน
อืม
แต่ว่าจะไปทำอะไรแทนทหารเนี่ยเขาก็โดนเบรก
ครับ
ต่างๆซึ่งแล้วก็ไม่สามารถที่จะเกาะกระแสได้ง่ายนัก
อืม
ไอ้เรื่องนี้เป็นการมีวุฒิภาวะของคนไทย
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องดี
อืม
ในอนาคตนี้ประเทศไทยจะได้เข้มแข็งขึ้น
ครับ อ่ะคุณผู้ชมครับเราอยู่กับเสโหน่งมาประมาณ1ชั่วโมงนะครับให้เกียรติรายการของเรามาโดยตลอดนะ
ยินดีครับ
วิเคราะห์กันต่อจับกระแสกันต่อก่อนที่เราจะลาเสโหน่งไปแต่รายการเรายังอยู่นะครับผมพาไปดูผลโพลอีกสักครั้งเผื่อว่ามี 51% กับ 49% นะเขาว่ายังไงกันผลโพลนะครับที่ อ๋อ
เท่าเดิม
เท่าเดิม 2,300 โหวตยัง 50-50 นะ
ดีละดีละอย่างเงี้ยได้ลุ้นดีสนุกดี
<laughs> อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูคุณอนุทินจะได้เป็นนายกคนที่32หรือเปล่านะครับวันนี้ขอบพระคุณเสโหน่งมากครับขอบพระคุณครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.